คำว่าเจ้าสาวในภาพจำของทุกคนเป็นอย่างไรบ้าง เธอต้องสวมชุดแต่งงานอันศักดิ์สิทธิ์ อุ้มดอกไม้สดอย่างมีความสุข เดินเข้าประตูสถานที่แต่งงาน ท่ามกลางความยินดีจากญาติสนิทมิตรสหายใช่ไหม แต่ในตำนานเรื่องเล่าเหล่านี้ ยังมีเจ้าสาวอีกหนึ่งประเภท ที่จะสวมชุดแต่งงานสีแดงสด ปรากฏตัวกลางสุสานอันรกร้างว่างเปล่ากลางดึก ก็คือเจ้าสาวในโลกหน้า กลางดึกในฌาปนสถาน จู่ๆก็มีแม่ลูกปรากฏตัวขึ้นมาหลังพายุฝนพัดผ่าน ทั้งคู่ก็หายตัวไปอย่างน่าพิศวง ยี่สิบ ปีผ่านไป ผู้ที่ได้สัมผัสประสบการณ์ตรง ยังคงเต็มไปด้วยความหวาดผวา สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับสู่สำนักสืบลับ เรื่องราวของเราในวันนี้ คือคดีเจ้าสาวในโลกหน้า แห่งโรงเรียนมัธยมซานชี ประเทศจีน เมื่อปี สองพันสี่ วันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันสี่ เวลา ห้าทุ่ม ณ ฌาปนสถาน ตำบลหงต้ง มณฑลซานชี ประเทศจีน ภายนอกมีฟ้าร้องฟ้าผ่าต่อเนื่อง แต่ภายในฌาปนสถานกลับเงียบสงัด วันดังกล่าว เฉียวหลี่รับหน้าที่ตรวจตรากะกลางคืน เสียงย่างก้าวของเขาย่ำไปตามพื้นระเบียง เขาได้ยินเสียงฝนจากภายนอก ก็รู้สึกแปลกๆ ไม่รู้ว่ามันเริ่มตั้งแต่เมื่อใด เสียงร้องไห้พิศวงเริ่มขึ้นท่ามกลางเสียงฝนเฉียวหลี่พบว่าตรงสุดทางระเบียง คลับคล้ายคลับคลาจะมีเงาคนสีแดงๆอยู่ เขาจึงค่อยๆฉายไฟฉายไปทางมุมดังกล่าว แต่กลับไม่มีอะไรตรงมุมนั้น เขาเข้าใจว่าตัวเองตาฝาด เลยขยี้ตาไปมา แต่ทันทีที่ลืมตาก็มีลำแสงวาบเข้ามา หญิงในชุดแดงคนเมื่อครู่ปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าเฉียวหลี่ สาวรุ่นในชุดแดงใบหน้าซีดเซียว ส่งเสียงโหยหวนว่า ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันที ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เฉียวหลี่หลุดจากภวังค์ ทั้งหมดเมื่อครู่นี้ที่แท้ก็เป็นแค่ฝันไป เขาผ่อนลมหายใจยาวก่อนจะรับสายโทรศัพท์ คนที่โทรมาคือรปภ.หน้าประตู เขาให้เฉียวหลี่มารับคนที่หน้าประตู แล้วยังบอกอีกว่าคนที่จะขนส่งผู้วายชนมาแล้ว เฉียวหลี่ฉงน เพราะปกติกลางดึกแบบนี้ขนส่งผู้วายชนจะขับรถตรงเข้ามาที่สำนักงานเลย ทำไมรปภ.ถึงต้องให้เขาไปที่หน้าประตูด้วย เฉียวหลี่กางร่มเดินฝ่าสายฝนออกไป พอมาถึงหน้าประตู สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเฉียวหลี่คือ หญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วมคนหนึ่ง กำลังโอบอุ้มสาวน้อยที่สลบไสล คนเป็นแม่รายนี้บอกว่าลูกสาวเธอป่วยหนัก ตอนนี้ยังมีโอกาสรอดชีวิต เธอหมดเงินไปกับการรักษาลูกสาวแล้ว หมอบอกว่าลูกสาวของเธอคงไม่พ้นคืนนี้แน่นอน ทีแรกเธอคิดจะรีบกลับบ้าน แต่ดันมาเจอฝนตกหนัก ไม่มีที่ให้หลบฝน เธอเลยอยากขอพักที่ฌาปนสถานสักคืน ถ้าหากพรุ่งนี้ลูกสาวเธอยังมีลมหายใจอยู่ เธอก็จะไปหาเงินมารักษาลูกต่อ คนเป็นแม่บอกเล่าไปร่ำไห้ไป ซ้ำยังคุกเข่าให้เฉียวหลี่ เฉียวหลี่รีบพยุงเธอให้ลุกขึ้น มองดูคนเป็นแม่ที่น่าสงสาร แล้วมองดูเด็กสาวในชุดมัธยมต้น เฉียวหลี่ทำใจไล่พวกเธอไปไม่ได้ เลยพาพวกเธอเข้ามาด้านในฌาปนสถาน และจัดให้พวกเธอพักในห้องว่างห้องหนึ่ง เฉียวหลี่ซึ่งกำลังเดินกลับมาที่ทางเดิน รู้สึกเหมือนตัวเองลืมอะไรไปบางอย่าง แต่ก็นึกไม่ออกว่ามันคืออะไร พอกลับมาที่ห้องเฝ้าเวรแล้ว เขาก็หลับไปอีกรอบ ในฝันเขากลับมายังทางเดินที่ทั้งมืดและทอดตัวยาว และดูคล้ายจะได้ยินว่ามีคนกำลังพูดกับเขา เสียงแหลมเล็กร้องว่าช่วยฉันทีเถอะ แล้วจากนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นจากฝันร้ายอีกรอบ เฉียวหลี่มองดูเวลาพบว่าเป็นเวลาตีสี่ เขานึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองลืมให้คุณแม่รายนั้นกรอกบันทึกลงทะเบียน เพราะปกติถ้าส่งคนเข้าในฌาปนสถานกลางดึกจะต้องกรอกเอกสารเอาไว้ เขาเดินมาที่ห้องพักของสองแม่ลูก แต่ประตูเปิดอ้าอยู่ และสองแม่ลูกคู่นั้นก็หายตัวไปแล้ว เฉียวหลี่ประหลาดใจมาก จับต้นชนปลายไม่ถูก หรือว่าอาการป่วยของเด็กสาวจะดีขึ้นแล้ว พวกเธอสองคนเลยจากไป เฉียวหลี่สอบถามกับรปภ.ก็ทราบว่าคนเป็นแม่รีบออกจากฌาปนสถานกลางดึก ตอนกลับมาได้ถือขวดยามาหนึ่งถุง ผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ เธอก็อุ้มลูกสาวจากไป และพอเฉียวหลี่ซักลงไปอีก ก็ทำให้ได้รู้ว่า ตอนที่จากไปนั้น คนเป็นแม่มีรอยยิ้ม แสดงว่าอาการป่วยของลูกสาวน่าจะดีขึ้นแล้ว เขาไม่เพียงมีรอยยิ้มแต้มบนใบหน้า ยังรู้สึกว่าเมื่อคืนตัวเองจะต้องสร้างกุศลกรรมแน่นอน วันที่ เก้า ตุลาคม ปี สองพันสี่ ณ หมู่บ้านหมามู่ ตำบลหงต้ง หญิงวัยกลางคนรูปร่างท้วม กำลังเอาเด็กสาวในมือส่งให้กับชาวบ้านแซ่จาง เธอทอดถอนใจยาวราวกับทิ้งระเบิดเวลาสำเร็จ พร้อมกับมองดูเงิน สองหมื่น หยวน หรือราวๆ หนึ่งแสน บาทในมือ หญิงคนดังกล่าวยิ้มสุขใจ น้ำพักน้ำแรงที่เธอจ่ายไปไม่สูญเปล่า พร้อมกับกลับบ้านด้วยความปรีเปรม เสียงฟ้าผ่ากลางดึกปลุกให้เธอตื่นจากฝัน เธอมองดูเงิน สองหมื่น บนหัวเตียง แล้วก็พลอยหลับไปอีกครั้ง ในเวลานั้นภายในบ้านของชาวบ้านแซ่จางไม่มีใครนอนหลับเลยทั้งคืน ทุกคนทยอยกันเข้าไปภายในลานบ้าน พวกเขากำลังรีบจัดการงานใหญ่อย่างเร่งด่วน ลูกชายของบ้านจางเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้ คนเราเมื่อเข้าวัยกลางคน ซ้ำยังมาสูญเสียลูกชาย จิตใจของนายจางย่อมโศกเศร้าเป็นธรรมดา พวกเขาถอดชุดนักเรียนมัธยมของเด็กสาวออก แล้วเปลี่ยนเป็นชุดเจ้าสาวสีแดงสด นำเธอไปจัดวางอยู่ด้วยกันกับลูกชายที่ลาโลกไปแล้ว จากนั้นผู้คนก็จัดวางผลไม้จำนวนมากลงไป ในใจของพวกเขาได้คิดว่าสาวน้อยคนนี้คือภรรยาของผู้วายชนไปแล้ว ลูกชายที่จากไปมีคู่ครองเป็นสาวน้อยแบบนี้เขาคงจะไม่เดียวดายในคืนนั้นทุกคนนำสาวน้อยกับผู้เสียชีวิตฝังกลางป่าเปลี่ยวข้างทางด่วนหงต้ง ทุกคนในครอบครัวมองดูสุสานของเด็กทั้งสองคนด้วยความอาลัยอาวรณ์ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ณ ฌาปนสถานตำบลหงต้ง ช่วงเวลาอาหารกลางวัน เฉียวหลี่กำลังพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานถึงเรื่องในคืนนั้น เขาปลื้มปิติที่ตัวเองได้ช่วยเหลือสองแม่ลูกคู่นั้น แค่ไม่รู้ว่าพวกเธอเป็นอย่างไรกันบ้างในตอนนี้ เพื่อนร่วมงานเอ่ยถามขึ้นว่า ผู้หญิงคนนั้นดูอายุประมาณ สี่สิบ ใช่ไหม แล้วลูกสาวก็ใส่ชุดนักเรียนใช่ไหม คำถามของเพื่อนร่วมงานตรงกับสิ่งที่เฉียวหลี่เห็นในตอนนั้น แต่เพื่อนของเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย เฉียวหลี่จึงเอ่ยถามขึ้นด้วยความสงสัย นายฟังเรื่องนี้มาจากรปภ.ใช่ไหม เพื่อนร่วมงานของเขาส่ายหน้านิ่งๆ ก่อนจะบอกกับเฉียวหลี่แบบเสียไม่ได้ เกิดเรื่องใหญ่แล้วแหละ นายอ่านข่าวเอาแล้วกัน ก่อนที่จะส่งข่าวให้เฉียวหลี่อ่าน และนั่นก็ทำให้เฉียวหลี่ตัวสั่นงันงกขึ้นมา ช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันสี่ มีตำรวจหลายนายมายังหมู่บ้านหมามู่ ตำบลหงต้ง พวกเขาพาชายวัยกลางคนคนหนึ่งมายังข้างทางด่วนตำบลหงต้ง ซึ่งมีป้ายสุสานตั้งอยู่โดดเดี่ยวอยู่ตรงนั้น ถ้าหากตำแหน่งไม่ผิดพลาดแล้วก็ ที่นี่น่าจะฝังความจริงที่ตำรวจกำลังสืบเสาะหามานานหลายวัน และในขณะที่ทุกคนกำลังเตรียมจะขุด จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเข้ามาขวางด้วยสีหน้าท่าทางตื่นตระหนก ผลักไสผู้คนออกไป ปากก็ตะโกนร้องว่า นี่เป็นสุสานของลูกชายเขา ห้ามขุดเด็ดขาด ผู้คนที่มุงดูโดยรอบพากันกระซิบกระซาบวิพากษ์วิจารณ์ ท้ายที่สุดหลังจากที่เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้ามาเจรจา ทางตำรวจถึงสามารถแสวงหาหลักฐานต่อได้ และจากนั้นไม่นานสุสานใหม่ที่เพิ่งทำพิธีได้ไม่กี่วันก็ถูกขุด พอเจ้าหน้าที่ตำรวจงัดฝาโลง ผู้คนก็ได้เห็นสภาพภายในว่าเป็นร่างคนสองร่างสวมชุดแต่งงานสีแดงนอนอยู่ภายในหลุม ข้างๆหลุมมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง เข่าอ่อนทรุดลงกับพื้น ร้องร่ำไห้ว่าลูกสาวที่น่าสงสาร ตำรวจในที่เกิดเหตุสีหน้าเคร่งเครียด เด็กสาวเพิ่งเข้าเรียนชั้นมัธยมได้ไม่กี่วัน จู่ๆก็หายตัวไป หลังจากนั้นแค่สิบกว่าวัน กลับมาสวมชุดเจ้าสาวสีแดงสด นอนอยู่ในสุสานอันเย็นยะเยือก จุดจบลักษณะนี้ไม่ว่าผู้ใดก็รับไม่ได้ สาวน้อยผู้น่าสงสารรายนี้มีชื่อว่าหลี่ยี่ถิง และผู้หญิงคนที่อุ้มเธอไปฌาปนสถานในคืนนั้นก็ไม่ใช่แม่ของเธอ เรื่องราวมันเป็นอย่างไรกันแน่ เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อ สิบสี่ วันก่อน ตอนเช้าของวันที่ แปด ตุลาคม ปี สองพันสี่ ณ โรงเรียนมัธยมเชี่ยงหยาง เมืองฮั่วโจว มณฑลซานชี ขณะที่กำลังพักคาบเรียน ยี่ถิงเดินไปรับน้ำดื่มพร้อมกับเพื่อนๆ ทันใดนั้นเธอก็ถูกเรียกตัวไว้ คนที่เรียกเธอคือคุณน้าที่เธอคุ้นเคยดี มีชื่อว่าทางสู้เหมย เป็นคุณแม่ของเพื่อนนักเรียนเธอเอง ยี่ถิงเห็นคุณน้ามีท่าทางลุกลี้ลุกลนจึงสอบถามว่าคุณน้าคะเป็นอะไรไป หญิงที่ถูกเรียกว่าน้าตอบว่าพ่อหนูรถชน ส่วนแม่หนูอยู่กับพ่อแล้วน้าต้องรีบพาหนูไปโรงพยาบาล ยี่ถิงไม่ทันต้องคิดอะไรมาก เธอรีบขอลาหยุดกับคุณครู แล้วตามคุณน้าสู้เหมยไป เธอพยายามถามคุณน้าสู้เหมยด้วยความร้อนใจว่า พ่ออยู่โรงพยาบาลไหน เจ็บหนักไหม สู้เหมยพูดปลอบใจยี่ถิง พร้อมกับหยิบน้ำส่งให้เธอ ซึ่งยี่ถิงก็รับน้ำเอามาดื่มไปสองอึก จากนั้นไม่นานเธอก็หมดสติ อีกห้าวันต่อมาในวันที่ สิบสอง ตุลาคม ณ หมู่บ้านซีหลิง เมืองฮั่วโจว มณฑลซานชี หลี่ปาหวังกำลังทำงานอยู่ริมสระน้ำ จิตใจเขาไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ เพราะมัวคิดว่าสัปดาห์นี้ยี่ถิงลูกสาวจะกลับบ้านไหม เพราะเมื่อวันศุกร์ที่แล้วลูกสาวไม่ได้กลับบ้าน แถมลูกสาวที่อยู่ในวัยเรียนก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือ จึงไม่มีหนทางติดต่อกับทางบ้าน แต่เธอดูแลตัวเองได้และเชื่อฟังพ่อแม่ ไม่มีทางไปก่อเรื่องที่ไหนแน่นอน ในเวลาเดียวกันนั้น เขาก็ได้รับโทรศัพท์สายหนึ่ง บุคคลที่โทรมาคือคุณครูประจำชั้นของลูกสาว หลี่ปาหวังกดรับสาย แต่กลับได้รับข่าวช็อก เพราะคุณครูที่ปลายสายถามเขาว่า ผู้ปกครองของหลี่ยี่ถิงใช่ไหม อาการป่วยของคุณพ่อเป็นอย่างไรบ้างแล้ว ลูกสาวกลับมาเรียนได้หรือยัง ประโยคดังกล่าว หลี่ปาหวังได้ยินชัดแจ๋ว และเข้าใจความหมายดี แต่เขาไม่กระจ่างเลยว่าทำไมปลายสายถึงถามแบบนี้ และสิ่งที่หลี่ปาหวังงุนงงที่สุดก็คือ เห็นเห็นอยู่ว่าเมื่อสุดสัปดาห์ลูกสาวไม่ได้กลับบ้าน แล้วทำไมครูประจำชั้นถึงถามเขาว่า ลูกสาวกลับไปเรียนได้แล้วหรือยัง ลูกสาวของเขาหายไปไหนกันแน่ หลังจากที่พูดคุยกันอยู่สักพัก หลี่ปาหวังก็ได้รับทราบว่า เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ลูกสาวขอลาหยุด เพราะคุณพ่อถูกรถชน พร้อมกับออกจากโรงเรียนไปด้วยความรีบร้อน หลี่ปาหวังไล่ถามทั้งญาติและเพื่อนๆทุกคนแล้ว แต่ก็ไร้วี่แววของลูกสาว ราวกับอยู่ดีๆลูกสาวก็หายวับไปจากโลกใบนี้ สุดท้ายครอบครัวจึงโทรศัพท์แจ้งความ ไม่นานตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่เพื่อนนักเรียนคนสุดท้ายที่เห็นยี่ถิง ก่อนที่ยี่ถิงจะหายตัวไป จากปากคำของเพื่อนนักเรียนคนดังกล่าว เธอเล่าว่า วันนั้นหลังจากพักคาบเรียน ยี่ถิงกำลังไปรับน้ำดื่มกับเพื่อนๆ พอดีเจอคุณน้าคนหนึ่งเข้า คุณน้าคนนั้นเป็นคนที่ยี่ถิงรู้จัก ดูท่าทางดูร้อนใจ บอกกับยี่ถิงว่าพ่อของยี่ถิงถูกรถชน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาล เธอต้องรีบพายี่ถิงไปเยี่ยม พอยี่ถิงรู้ว่าพ่อเกิดอุบัติเหตุก็ตกใจมาก ยังไม่ทันจะได้ไตร่ตรองอะไรก็ขอลาหยุด แล้วออกจากโรงเรียนไปพร้อมกับคุณน้าคนนั้น เธอเป็นแม่ของเพื่อนนักเรียนสมัยประถมของยี่ถิง มีชื่อว่าทางสู้เหมย เธอมักจะมาขายผักอยู่แถวแถวแยกถนน หลี่ปาหวังรีบตามตำรวจไปตามหาสู้เหมยที่แยกถนน แต่ดูเหมือนเธอจะเป็นวัวสันหลังหวะ ไม่ยอมออกจากบ้าน ตำรวจสืบทราบมาว่า นับตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมเป็นต้นมา สู้เหมยก็ไม่ได้มาขายของอีก ซึ่งตรงกับวันที่ยี่ถิงหายตัวไปพอดี ตำรวจจัดสู้เหมยเป็นผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งทันที พร้อมกับขยายผลจับกุมเธอ หลี่ป้าหวังคิดว่าถ้าหากลูกสาวของตนถูกสู้เหมยลักพาตัวไปจริง เธอน่าจะหนีไปตั้งนานแล้ว จะยอมให้ตำรวจตามเจอง่ายๆได้อย่างไร หลี่ป้าหวังคิดผิด สู้เหมยไม่ได้หนี แถมยังอยู่แถวๆนั้นตลอดเวลา หลังจากที่ตำรวจเรียกตัว สู้เหมยยังคงยืนกรานอย่างสงบนิ่งว่า ตัวเธอกับการหายไปของยี่ถิงไม่เกี่ยวข้องกัน เธอไม่รู้จักกับยี่ถิงเสียด้วยซ้ำ แต่ทว่าจากการชี้ตัวของเพื่อนนักเรียน เบาะแสทุกชิ้นพุ่งตรงมาที่สู้เหมย ในช่วงเวลาดังกล่าว มีคนจำนวนมากเห็นเธอเข้าไปในโรงเรียน ซึ่งจุดนี้เธอไม่มีทางโกหกได้ ภายใต้การสอบปากคำของตำรวจ สู้เหมยค่อยๆยอมรับความผิดของตัวเองทีละน้อยๆ เธอรับว่าตัวเองหลอกยี่ถิงไป พาเธอไปขายให้กับชายคนหนึ่ง เธอรู้จักกับเขาตอนที่ขายผัก เขาเป็นคนส่านซี แซ่เกา สู้เหมยรับหน้าที่พายี่ถิงไปจากโรงเรียน ส่วนผู้ชายแซ่เกาจะเป็นคนพายี่ถิงไปส่านซี แต่จะพาไปที่ไหนนั้น สู้เหมยก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางตำรวจรีบส่งกำลังไปตามจับผู้ชายแซ่เกาที่ส่านซีทันที เพียงไม่นานนายเกาก็ถูกจับตัวกลับมาสอบสวนที่สถานีตำรวจ แต่คำให้การของเขาน่าแปลกใจมากๆ เพราะเขาไม่รู้อะไรเลยกับเรื่องลักพาตัวเด็กสาวไปขาย นายเกานั่งยันนอนยันว่าตัวเองไม่สนิทกับสู้เหมยเลย และยิ่งไม่รู้ไม่เห็นกับการลักพาตัวด้วย ในตอนแรกตำรวจยังเข้าใจว่านายเกาทำธุรกิจสีเทา จนกระทั่งพวกเขาพบว่าในช่วงเวลาที่ยี่ถิงหายตัวไป นายเกามีประจักษ์พยานว่าไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุเลย ด้วยเหตุนี้ความน่าสงสัยในตัวเขาจึงถูกกำจัดทิ้งไป ต่อมาสู้เหมยยังคงโกหกตำรวจอีกหลายรอบ ทำให้ตำรวจสืบสวนเปล่าประโยชน์ไปไม่น้อย ยังดีที่สุดท้ายแล้ว จากความพยายามของตำรวจสายสืบผู้มากประสบการณ์ สู้เหมยก็ยอมรับความผิดที่ตัวเองกระทำลงไป รวมถึงสถานที่ที่ยี่ถิงอยู่ หนึ่งเดือนก่อนหน้าเกิดเหตุ สู้เหมยคิดหนทางหาเงินแบบเร่งด่วนมาตลอด จนกระทั่งในเดือนกันยายนได้ไปเข้าร่วมพิธีฝังผู้เสียชีวิตรายหนึ่ง และบังเอิญไปได้ยินญาติๆพูดกันถึงเรื่องหมิงฮุนเข้า คำว่าหมิงฮุนนั้นหมายถึงการจัดงานแต่งงานให้กับผู้ชายโสดกับผู้หญิงโสดที่เสียชีวิตแล้วทั้งสองคน โดยในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐานความรักกัน แม้แต่รู้จักกันก็ไม่จำเป็น คนในครอบครัวจะฝังพวกเขาไว้ด้วยกัน ให้เป็นสามีภรรยากันหลังเสียชีวิต เพื่อชดเชยโอกาสที่ไม่ได้แต่งงานในตอนยังมีชีวิตอยู่ และหมิงฮุนนี้ก็มีสินสอดเช่นกัน แถมเงินสินสอดยังมากพอๆกับการแต่งงานปกติด้วย การเป็นแม่สื่อในงานแต่งจะได้ค่านายหน้าขั้นต่ำประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น หยวน หรือราว ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ส่วนขั้นสูงอาจจะได้ถึง ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น หยวน หรือราว สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน บาท แค่จัดงานแต่งงานให้คนเสียชีวิตยังหาเงินได้มากขนาดนี้ สู้เหมยถูกใจกับสิ่งนี้มาก เธอเลยไหว้วานคนอื่นให้สืบหาข่าวคราวว่าบ้านไหนต้องการจัดหมิงฮุนบ้าง และไม่นานก็ได้รู้ว่าแถวแถวหมู่บ้านหมามู่ตำบลหงต้ง มีชาวบ้านชื่อจางเอินกุ้ยกำลังต้องการ เพราะลูกชายของเขาเพิ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต แถมค่านายหน้ายังสูงมาก สู้เหมยเลยรีบรับงานชิ้นนี้ทันที เธอนัดแนะกับอีกฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยว่าหลังจากงานสำเร็จจะมอบค่านายหน้าให้เธอ สองหมื่น หยวน หรือราว หนึ่งแสน บาท งานรับมาแล้วแต่จะไปหาเจ้าสาวที่เพิ่งเสียชีวิตหมาดๆที่อายุไล่เลี่ยกันจากที่ไหน และไม่นานเธอก็พุ่งเป้าไปที่หลี่ยี่ถิง เพื่อนนักเรียนสมัยประถมของลูกสาว โดยในวันที่ แปด ตุลาคม สู้เหมยไปรับลูกสาวที่โรงเรียน และบังเอิญมองเห็นยี่ถิงที่กำลังรับน้ำดื่มเข้าพอดี ทันใดนั้น สู้เหมยก็เกิดความคิดชั่วร้ายขึ้น เธอแต่งเรื่องโกหก อาศัยสถานะผู้ปกครองของตัวเอง พายี่ถิงไปจากโรงเรียน รวมถึงวางยายี่ถิง หลังจากนั้นเดี๋ยวเดียว ยี่ถิงก็หลับไป และเธอก็พายี่ถิงไปยังตำบลหงต้ง หลังจากนั้นเธอก็อาศัยจังหวะที่ยี่ถิงยังไม่ตื่น วางยาชุดใหญ่ซ้ำไปอีก โดยคิดจะใช้โอกาสนี้ทำให้ยี่ถิงได้รับยาเกินขนาดไปเสียเลย แต่สิ่งที่สู้เหมยคิดไม่ถึงก็คือ ดวงของยี่ถิงยังแข็ง จนกระทั่งถึงตอนส่งมอบคนแล้ว เธอก็ยังมีลมหายใจอยู่ สภาพร่างกายยังเป็นปกติ สู้เหมยจึงต้องรีบไปซื้อยาระงับประสาทอีกหนึ่งขวดมาฉีดให้กับยี่ถิง แม้จะถูกกระทำขนาดนี้แล้ว ยี่ถิงก็ยังคงไม่หมดลมหายใจ สู้เหมยกลัวงานจะล้มเหลว ก็เลยหาชาปนสถานใกล้ๆ ปลอมตัวว่าเป็นแม่ที่กำลังจะสูญเสียลูกสาว แสดงท่าทางเจ็บปวดน่าสงสาร หลังจากที่ได้รับความอนุเคราะห์จากเฉียวหลี่ที่เปี่ยมไปด้วยความเห็นอกเห็นใจ เธอก็เผยด้านชั่วร้ายออกมา พอเฉียวหลี่ออกไปจากห้อง สู้เหมยมองดูยี่ถิงที่สลบอยู่ พร้อมกับใช้เชือกจัดการกับเธอ จากนั้นสู้เหมยก็รีบพายี่ถิงออกจากชาปนสถานไปยังสถานที่รับส่งคน หลังเสร็จงานเธอรีบตรงกลับบ้าน แสร้งทำเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้น ใช้ชีวิตเป็นปกติต่อไปจนกระทั่งถูกตำรวจจับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม จากคำรับสารภาพของสู้เหมย ในที่สุดตำรวจก็หาสุสานแห่งนั้นเจอ เมื่อสุสานถูกขุดเปิด ปรากฏใบหน้าของสาวน้อยคนหนึ่ง ญาติญาติของยี่ถิงก็ร่ำไห้ออกมาทันที เฉียวหลี่พอได้รู้ความจริงก็รู้สึกผิดอย่างมาก ชีวิตคนเป็นๆหนึ่งชีวิตจากไปต่อหน้าต่อตาตัวเอง ถ้าหากตอนนั้นตัวเองเอะใจสักนิด สอบถามเรื่องราวให้มากหน่อย จุดจบของเด็กสาวคนนั้นจะต่างไปจากเดิมไหม แต่ทั้งหมดนี้ล้วนยากที่จะหวนคืน ท้ายที่สุดซูเหมยก็ถูกฟ้องและถูกลงโทษสูงสุดในข้อหาเจตนาทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต เพียงเพื่อเงิน สองหมื่น หยวนหรือ หนึ่งแสน บาท ซูเหมยต้องแลกมาด้วยชีวิตของตัวเอง แต่สิ่งที่เธอได้รับในตอนจบก็เป็นการลงทัณฑ์ที่ยุติธรรมแล้ว เอาล่ะครับ เรื่องราวของเราก็จบลงเพียงเท่านี้ หากใครชื่นชอบเรื่องราวในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ หากมีความเห็นเกี่ยวกับคลิปของเราก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ และถ้าอยากเป็นแฟนตัวยงของรายการเราล่ะก็กด subscribe ช่องของเราเอาไว้ได้เลยนะครับ ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ